พุทธวจนะชุดปฏิบัติสมถะวิปัสนาสารีบุตรประการอื่นยังมีอีกพิขุพึงพิจารณาดังนี้ว่าเราจเจริญสมถะและวิปัสนาแล้วหรือหนอสารีบุตรถ้าพิขุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่าเรายังไม่ได้จเจริญสมถะและวิปัสนาเลยพิขุนั้นพึงพยายามจเจริญสมถะและวิปัสนา สารีบุตรแต่ถ้าพิกขุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่าเราเจริญสมถะและวิปัสสนาแล้วพิกขุนั้นพึงอยู่ด้วยปีติและปราโมทตามศึกษาในกุศลธรรมทั้งหลายเนืองๆทั้งกลางวันและกลางคืนเถอความสำคัญของสมถะวิปัสสนาธรรมที่เป็นส่วนแห่งวิช,ชาพิขุทั้งหลาย ทำสองอย่างเหล่านี้เป็นไปในส่วนแห่งวิช,ชาทำสองอย่างอะไรเล่าคือสมะถะและวิปัสนาพิขทุทั้งหลายสมะถะที่อบรมแล้วย่อมได้ประโยชน์อะไรสมะถะที่อบรมแล้วย่อมอบรมจิตจิตที่อบรมแล้วย่อมได้ประโยชน์อะไรจิตที่อบรมแล้วย่อมละราคะได้พิขุทั้งหลาย วิปัสนาที่อบรมแล้วย่อมได้ประโยชน์อะไรวิปัสนาที่อบรมแล้วย่อมอบรมปัญญาปัญญาที่อบรมแล้วย่อมได้ประโยชน์อะไรปัญญาที่อบรมแล้วย่อมละอวิชชาได้ที่ขุทั้งหลายจิตที่เศร้าหมองด้วยราคะย่อมไม่หลุดพ้นหรือปัญญาที่เศร้าหมองด้วยอวิชชาย่อมไม่เจริญ ด้วยอาการอย่างนี้แลทิขุทั้งหลายเพราะสำรอกราคาได้จึงชื่อว่าเจโตวิมุตต์เพราะสำรอกอวิชชาได้จึงชื่อว่าปัญญาวิมุตต์